ทุกคนว่าอันดับที่หนึ่งน่ะเป็นตัวไหนเอ่ยนะคะ จากที่มีนารีวิวมานะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงมีนาพารีวิวนะคะ ปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุดนะคะ วันนี้นะคะมีนาก็จะพารีวิวนะคะ ปัตตาเลี่ยนตัวกันขอบนะคะ ตัว top top นะคะ และตัวที่ยอดนิยมนะคะสำหรับช่างตัดผมมืออาชีพนะคะ ทุกคนโอเค เราไปดูกันเลยนะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่รับชมช่องนี้นะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างมีนานะคะ ทุกคน อันดับที่หกนะคะ เป็นตัวไหนเอ่ยนะคะ อันดับที่หกก็คือตัวนะคะ วี จี อาร์ ตัวนี้นะคะ ตัวสีดำนะคะ โทนดำตัวนี้เลยนะ คือตัวนี้นะมีความแบบเข้มนะคะ ความเท่นะคะที่ลงตัวนะทุกคนตัวดำตัดกับสีทองนะคะ ตัวขอบเป็นสีทอง ตัวนี้คือตัดได้สวยมากนะคะ นี้ก็ได้ตีปีกนะคะ ลับคมแต่งบางแต่งฟันให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน และราคานะคะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคน วันนี้นะคะในคลิปนี้นะคะมีนาก็จะบอกราคาของทุกตัวนี้เลยนะ ลับคมแบบพรีเมียมเลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะ การลับคมนะคะ เราก็จะเช็คงานก่อนส่งลูกค้าทุกท่านเลยนะทุกคนนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็น วี จี อาร์ นะคะ วี ศูนย์แปดสอง นะคะ และการใช้งานนะคะ แบตของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะชาร์จนะคะอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะคะ และการใช้งานนะคะใช้ไปนานๆไปเลยนะคะ ห้า ชั่วโมงไปเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ใส่ชาร์จนะคะ เป็นสาย ยู เอส บี นะคะทุกคนและสามารถใช้กับ power bank ของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีนาก็จะมาเปิดเสียงให้ฟังเลยนะ เสียงของเขามีความดังขนาดไหน และมีความแรงขนาดไหนนะคะ แต่จะบอกไว้เลยนะคะ จากที่การใช้งานนะคะ ความรู้สึกของช่างมีนานะคะ รู้สึกว่าเสียงของเขาไม่มีความดังเลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะ เสียงแบบนิ่มๆเบาๆนะคะ แต่รอบการทำงานของมอเตอร์นะคะ ถือว่าจัดได้ดีมากนะคะ เวลากันขอบนะคะ ขอบคมมากๆเลยนะตัวนี้นะคะ นี่ โอเคนะคะ อันดับที่ห้านะคะ ก็เป็นรุ่นนะคะ เคเหมยนะคะ เค เอ็ม นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เอ นะทุกคน ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแกะลายนะคะทุกคน ตัวนี้ก็ได้ทำการแต่งฟันรับบางนะคะ แต่งปีกนะคะ ตีปีกสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ ตัวการเปลี่ยนแบตนะคะ อยู่ตรงตูดมันเลยนะทุกคน นี่นะคะการเปลี่ยนนะคะ เราก็ต้องหมุนนะคะ เหมือนอารมณ์แบบเราเปลี่ยนถ่านไฟฉายนะทุกคน โอเคนะคะ และแบตของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะ การใช้งานนะคะ ให้เรากดตรงข้างล่างนะคะ มันจะมีสปริงนะคะทุกคน กดนะคะ นี่เสียงมันก็จะ แรงอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เสียงแรงมีความดังนิดหน่อยนะคะแต่ไม่น่ารำคาญมากเกินไปนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะรอบการทำงานนะคะถือว่าดีมากนะคะจัดได้ดีนะคะเวลาการขอบนะคะขอบก็คมมากนะคะและการจับนะคะ จับถือว่า ถ้าใครที่แบบใช้แบบตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แบบตัวรุ่นของเคเหมยห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแล้วมาใช้ตัวนี้มันก็ยังไม่มีความถนัดเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเราใช้ไปอาทิตย์สองอาทิตย์นะมันก็จะมีความชินในการจับนะคะอันดับที่สี่ก็คือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะ วี จี อาร์ นะคะ วี ศูนย์ แปด ห้า นะคะทุกคนตัวนี้มีความใหญ่ขึ้นมาจากตัวที่เมื่อกี้นะคะตัวนี้นะคะแตกต่างกันเลยนะคะ เคเหมยกับ วี จี อาร์ นะคะตัวนี้ก็มีความแบบว่ามินิหน่อยนะคะแต่ตัวนี้ก็คือแบบความใหญ่ขึ้นมานะคะเหมือนท่อนกระบอกนะทุกคนแต่คือความใหญ่ของเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ มันก็จับได้ถนัดมือเข้ามือพอดีเลยนะคะรูปทรงเขาหน้าออกแบบนะคะได้ดีมากเลยนะคะทุกคนดูดิ รูปทรงเขานะคะออกแบบมาแบบเป็นแบบสไตล์แบบวินเทจนะคะและก็จะมีกรรไกรข้างหลังนี้ด้วยนะทุกคนและก็จะเป็นคนแบบกำลังแบบว่า จับใบมีดโกนเนาะตัวฟันของเขานะคะก็ปั๊มเป็น วี จี อาร์ ไว้นะคะทุกคนตัวนี้นะคะก็เป็น วี จี อาร์ นะคะ วี ศูนย์ แปด ห้า นะคะทุกคนตัวนี้นะคะ โอ้โห ฟันของเขานะคะได้แต่งบางลับคมไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเคนะคะตัวนี้นะคะการชาร์จนะคะเป็นการชาร์จแบบว่า ยู เอส บี นะคะการเปิดนะคะการใช้งานนะคะเขาก็จะมีตรงนี้ให้เรานะคะปุ่มเปิดปิดนะคะทุกคนโอเคเรามาฟังเสียงกันเลยนะคะว่ามีความแรงหรือความน่ารำคาญหรือเปล่านะคะตัวนี้นะคะช่างมีนาก็ได้ทำการทดลองกับลูกค้าไปแล้วนะคะทุกคนถือว่าชอบมากเลยนะ เสียงเขาจะนิ่มๆนะคะเก็บเสียงได้ดีนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทั้งตัวของเขาก็จะเป็นสแตนเลสนะคะทุกคนนี่ คือเขาแบบว่าแกะลายทั้งตัวนะคะสวยมากอะ วินเทจมากๆเลยนะคะเสียงของเขานะคะมีความนิ่มนะคะแต่รอบการกันนะคะถือว่าแรงนะคะกันขอบได้คมมากๆนะคะขอบคมนะคะขอบหวานเลยนะทุกคน โอเคนะคะตัวนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะพร้อมลับคมใช้งานนะคะแต่งฟันบางให้นะคะตีปีกสองข้างนะคะในการเข้าโค้งนะคะทุกคน รวมส่งไปเลยนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะทุกคนถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะตัวนี้นะคะเราก็จะรับฟันแบบพรีเมียมไปเลยนะคะโอเคนะคะเราก็รู้อันดับที่สี่ไปแล้วนะคะก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ วี จี อาร์ วี ศูนย์ แปด ห้า นะคะทุกคนโอเค เราก็มาดูอันดับที่สามกันเลยนะคะ เพื่อนๆว่าอันดับที่สามเป็นตัวไหนเอ่ยนะคะ อันดับที่สามนะคะก็คือรุ่นเคเหมยนะคะทุกคน เคเหมยตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มันมีความแตกต่างกันนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เอ นะคะทุกคน และตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซี ซี ก็จะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ เหมือนเดิมทรงกลมนะคะและลายนะคะเป็นลายนะคะวินเทจแบบมังกรไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ตัวนี้นะคะ โอ้โหสวยงามนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ กระบอกเขานะก็ไม่ได้เล็กมากและไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่มีความเล็กลงมาจากที่มีนารีวิวไปนะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ทำการตีปีกนะคะสองข้างนะคะ แต่งบางนะคะ ลับคมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคานี้นะคะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทไปเลยนะคะ ราคาคุ้มค่านะคะ เราจะลับคมแบบพรีเมียมไปเลยนะคะ เราจะเช็คงานก่อนส่งลูกค้าทุกท่านนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ และการใช้งานตัวนี้นะคะก็ เหมือนเดิมค่ะ เขาจะมีแบตให้เรานะคะ แบตเตอรี่นะคะ เป็นถ่านนะทุกคนสองก้อนนะคะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ตัวนี้เขาจะแถมมาให้เรานะคะสองก้อนฟรีๆไปเลยนะ ตัวนี้นะคะมีนาก็ได้ทำการรีวิวเป็นตัวเฉพาะไปแล้วนะ ถ้าใครอยากดูนะคะว่าตัวนั้นมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูได้เลยนะใน อี พี ของมีนาพารีวิวปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุดนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคน และการใช้งานนะคะ แบตหนึ่งก้อนนะคะ อยู่ที่สองชั่วโมงไปเลยนะคะ เขาแถมมาสองก้อนก็ตีไปเลยนะคะสี่ชั่วโมงนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ทุกคน และการเปิดนะคะในการทำงานนะคะ เราต้องเปิดตรงก้นตรงนี้นะคะ นี่ตรงข้างหลังนี้นะ มันจะเป็นสปริงนะคะในการกดนะคะ นี่ เสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เสียงแบบอึดๆแรงๆหน่อยนะทุกคน โอเคนะคะ อันดับที่สองนะคะ ก็เป็นรุ่นเคเหมยเหมือนเดิมนะคะ ฉลองนะคะ เจ็ดสิบ ปีนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแตนเลสทั้งตัวเลยนะคะ และการจับนะคะ เขาก็จะเป็นตัวกันลื่นให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะคะ ก็ล็อกมือเราพอดีเลยนะทุกคนนี่นะคะ คือมันไม่ได้ใหญ่นะทุกคน ตัวนี้นะคะสามารถนะคะ เก็บทรงข้างๆนะคะ เก็บเหลี่ยมได้เลยนะตัวนี้นะคะ แต่งปีกนะคะ แต่งบางนะคะ ลับคมให้เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แบบช่างนะคะมืออาชีพนิยมใช้มากนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่างมีนายังใช้อยู่เลยนะทุกคน ตัวนี้นะมันก็จะเป็นตัวคล้องนะคะ เวลาเรามีตัวคล้องตรง หน้าเก๊ของเรานะคะ เราก็สามารถคล้องได้เนาะนะคะ หรือถ้าไม่คล้องนะคะ ให้เราวางไว้อย่างนี้นะคะ มันก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะเจ็ดสิบปีนะคะแต่ตัวนี้มันเสียอย่างหนึ่งนะที่มีนาไม่ค่อยชอบเลยนะคะแต่ความไม่ชอบมันก็ยังมีความพอดีของมันเนาะมันก็มีแค่นิดเดียวนะทุกคนถ้าเราหยอดน้ำมันนะคะอย่าให้มันไปโดนโดนตัวมันนะถ้าโดนตัวมันมันจะมีความลื่นนะเราก็จะหลุดมือง่ายๆเลยนะแต่อย่าให้โดนเลยเนาะถ้าไม่โดนมันก็ไม่มีอะไรเลยมันมีแค่นิดเดียวทุกคนนี่นะคะ ตัวนี้นะคะและการเปิดนะคะสะดวกสบายนะคะเขาก็จะมีตัวเปิดตรงระหว่างนิ้วโป้งเลยนะเปิดอย่างนี้ เสียงของเขาก็มีความแบบอึดนะ คือเก็บเสียงได้ดีไม่ไม่ไม่มันไม่ได้ดังนะคะไม่มีความน่ารำคาญนะคะ มีความเงียบอยู่เนาะเวลากันขอบนะคะราคานะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะลับคมให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะเอ๊ะทำไมมันแพงจังเลยนะคะจะบอกเลยนะคะตัวพรีเมียมแบบว่าดีๆแบบยี่ห้อดีๆนะคะตัวกันขอบนะคะอยู่ที่ สามพัน ถึงพันกว่าบาทนะทุกคนประมาณนั้นนะมันก็ยังยังไม่มีความแบบว่าเรายังไม่มีกำลังที่จะซื้อแบบนั้นเนาะเราใช้แบบตัวหลักร้อยแต่การกันขอบเทียบเท่าแบบตัวเป็นพันนะคะหลายพันเงี้ยดีกว่าไหมอ่ะทุกคนทุกคนว่าอันดับที่หนึ่งน่ะเป็นตัวไหนเอ่ยนะคะจากที่มีนารีวิวมานะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะร้านไหนนะคะก็มีนะคะทุกคนทุกร้านทุกประเทศของประเทศไทยเนี่ยรับรองตัวนี้มีทุกร้านเลยช่างมีนาว่านะคะตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะเคเหมยนะคะห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะตัวนี้ช่างใหม่รู้ช่างเก่ารู้นะคะตัวนี้นะคะทุกคนคือรูปร่างของเขานะก็มีความยาวหน่อย นะคะเป็นรูปแบบว่าสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมนิดหน่อยอย่างนี้นะคะทุกคน อืมมันก็จับถนัดมือเนาะ นี่ คือมันไม่ใหญ่มากและไม่ได้เล็กมากคือจับเข้ามือพอดีนะคะตัวนี้นะคะและการใช้งานนะคะให้เรากดขึ้นไป นี่ ตอนแรกๆเครื่องใหม่มันจะเสียงแบบนี้เลยนะคะแต่เวลาใช้งานไปนานๆนะคะตัวเนี้ยใช้งานได้นานมากเลยนะสามปีอ่ะมันก็ยังไม่เสียนะทุกคนถ้าเราไม่ทำตกนะคะมันก็จะไม่เสียนะคะแต่ถ้าเราทำตกนะเราต้องซื้อใหม่นะทุกคน เออตัวนี้นะคะไว้ใจตัวนี้มาตลอดนะมีนางก็ใช้อยู่นะตัวนี้นะคะอยู่ที่ร้านนะสามสี่เครื่องนะคะใช้สลับกันนะทุกคนตัวนี้นะคะเวลาชาร์จนะคะทุกคนชาร์จมันก็ชาร์จนานนะเวลาใช้ก็ใช้แบบว่าสองชั่วโมงนะทุกคนแต่เวลาการชาร์จมันนานหน่อยนะแต่สำหรับมีนานะคะในการตัดผมนะคะมีนาจะชาร์จทิ้งไว้เลยนะคะตอนถอดออกตอนเวลาเราเลิกงานนะคะปิดร้านถึงจะถอดออกนะทุกคนเผื่อกันแบบแบตมันจะหมดกลางคันไงเราก็จะชาร์จไว้ก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะไม่เสียเวลานะคะแบบนี้ก็ใช้ได้นะแล้วแบตจะเสื่อมไหมนะคะแบตมันไม่เสื่อมนะทุกคนคือใช้ได้นานเลย สองสามปีมันก็ไม่เสื่อมนะทุกคนตัวนี้นะคะทุกคน นี่นะคะห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะตัวนี้นะจัดเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะและตัวนี้นะคะเราก็ทำการนะคะแต่งปากนะคะแต่งบางลับคมให้เรียบร้อยนะคะและแต่งปีกนะคะทุกคนแต่งปีกบางนะคะเพื่อการทำงานให้ขอบมีความคมนะคะทุกคนแล้วเราก็จะมีการทำแบบข้างๆลูกเล่นแบบนิดหน่อยนะคะนิดนึงนะคะให้มันมีความสวยงามนะคะทุกคนโอเคนะคะอันดับที่หนึ่งนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะเคเหมยนะคะห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะทุกคนครองเมืองครองทั้งประเทศของช่างตัดผมเลยนะคะเย่ตัวนี้นะคะทุกคนโอเคนะคะเราก็ได้จัดอันดับนะคะสำหรับตัวกันขอบนะคะยอดนิยมนะคะสำหรับมืออาชีพนะคะว่าใช้ตัวไหนบ้างนะคะและแล้วเราก็ได้รู้แล้วนะว่าเป็นตัวไหนนะคะทุกคนและถ้าใครนะคะชอบคลิปเหล่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ช่างมีนานะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่างมีนาด้วยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย